เราเริ่มจากได้รางวัลเวิร์กช็อป ในภายในเวิร์กช็อปของกรมส่งออกค่ะ ได้รางวัลเดียวกันแต่ว่าได้คนละปี ทีนี้โรงงานที่ผลิตต้นแบบให้เราเนี่ยเป็นโรงงานเดียวกันก็คือบริษัทโยตกาอินเตอร์เนชั่นแนล ก็เลยได้มีโอกาสได้เจอกัน เอ่อเป็น Outstanding Design Certificate ก็คือเป็น เอ่อเขาจะมีจัดเวิร์กช็อปในกรม แล้วก็ มีนักออกแบบเฟอร์นิเจอร์จากทั่วประเทศเข้ามาร่วมกัน แล้วก็ จะได้รางวัลที่หนึ่งถึงที่สี่อะค่ะ ถึงที่ห้า แล้วก็เราเป็น หนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลอันนั้นนะคะ
ก็ตอนนั้นที่ผมได้รับรางวัลเนี่ยคือ <coughs> ผมออกแบบเป็น อ่าเป็นเตียงสำหรับนอน บริเวณ outdoor ครับก็สามารถเอาไปตั้งไว้ อ่า สมมุติว่าเป็นที่รีสอร์ทเนี่ยก็จะตั้งไว้ริมสระน้ำอะไรเงี้ยเป็นเตียงที่ เป็นเตียงใหญ่ๆเลยแล้วก็สามารถโยกได้ก็ มีการทำโดยใช้เทคนิคการการสานนะครับเป็นงานหัตถกรรมแบบไทยๆครับ
ส่วนของจังที่ได้รางวัลก็คือเป็นเป็น daybed เหมือนกัน แต่ว่าเป็น daybed สำหรับนอนคนเดียว สไตล์และรูปแบบการออกแบบของ yenn design เป็นการออกแบบที่เรียบง่ายอะค่ะ แต่ว่าในความเรียบง่ายนั้นก็แฝงไปด้วยความคิดมากมาย แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งมันไม่ใช่แค่มีแต่รูปลักษณ์อย่างเดียว แต่ว่ามันมีการใช้งานเกิดขึ้น แล้วที่ จุดเด่นของเราอันนึงก็คือว่าเราออกแบบของเพื่อให้คนเนี่ยนำไปใช้แล้วเขาไปต่อยอดความคิดของเราอ่ะด้วยความคิดของเขาอะค่ะ
ครับ
เหมือนกับว่าของมันมีที่ว่าง เช่น bean bag อย่างเงี้ยค่ะ คือเราออกแบบรูปทรงขึ้นมา ทีเนี้ยมันสามารถนั่งได้หลายแบบ จะเอาไปใช้ยังไงก็ได้ คนที่ซื้อของเราไปใช้เนี่ยเขาก็จะ ไปเติมเต็มส่วนนี้เอง ทำให้มันเกิดการต่อยอดในการ ในความคิดสร้างสรรค์ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับถ้าจะให้ยกตัวอย่างนะครับก็อย่าง พัดลมตัวข้างหลังเนี่ยก็ คือจริงๆแล้ว มันก็เป็นพัดลมธรรมดาทั่วไปนี่แหละ เพียงแต่ว่าเราพยายามจะใส่ เรื่องราวให้มัน อย่างจะเห็นว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็นรูปกิ่งไม้ใช่ไหมครับ ก็แนวความคิดนี้เราก็ได้มาจาก การที่เรานั่งทำงานอยู่เนี่ยแหละ แล้วเรา คือสถานที่ทำงานที่เนี่ยมันอยู่ในเมือง มันห่างไกลจากธรรมชาติ ห่างไกลจากต้นไม้อย่างเงี้ยครับ เราก็เลยเอ๊ะ ถ้า ถ้าเรา มีพัดลมสักตัวหนึ่งที่ ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเรา นั่งทำงานอยู่ ตามชนบท ตามชานเมืองอะไรเงี้ยที่มีลมพัดผ่านต้นไม้มา มันก็น่าจะรู้สึกดีนะอะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดเป็นพัดลมตัวนี้ขึ้นมา ตอนนั้นก็คิดเอามันๆน่ะ แบบว่าจะทำยังไงให้คนจำเราได้
เออ
ทำยังไงให้คนรู้จัก yenn design ก็ เออ พัดลมนี่แหละ เพราะว่า
เย็น
มันเป็น เป็นสิ่งของที่ทุกคนในประเทศไทยรู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ใช้พัดลมก็จะเป็นในภูมิภาคเขตร้อนชื้นอย่างพวกเราเนี่ย ก็บ่งบอกถึงที่มาว่าเอองานชิ้นนี้มันมาจากไหนมันคงไม่ได้มาจากเมืองหนาวแน่นอนเลย ทำไมเย็นถึงต้องมีนอนหนูสองตัวหรือว่าตัว N สองตัวก็เพราะว่าเราอยากจะได้คำซึ่งมันแสดงถึง คอนเซปต์การทำงานของเราแล้วก็ ในตัวสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้เป็นคำว่าเย็นเนี่ยเป็นคำว่าเย็นที่ไม่เหมือนกับคำว่าเย็นตัวอื่นๆทีนี้มันมาจากตัว N สองตัวก็คือมันมีเริ่มจากดีไซเนอร์สองคนนะคะ
ถ้าพูดถึง yenn design เอ่อ คงจะ ชี้ไปเป็นตัวตัวไม่ได้ แต่อยากจะให้ พวกเราอยากให้คนจดจำ yenn design ในภาพรวมก็คือ เป็น เอ่อ
วิถีชีวิต
เป็นวิถีชีวิต เป็นงานออกแบบที่ มีเรื่องราวแฝงอยู่ในนั้น เป็นงานออกแบบที่ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงแล้วก็เป็นในแบบที่ มันมีความเป็น ความเป็นเย็นก็คือว่า เย็นเนี่ยมันแปลว่าอุณหภูมิที่เย็นเย็น ซึ่งในประเทศไทยก็หมายถึงความสบาย อันที่สองก็คือว่าเป็นช่วงเวลาเย็นๆก็แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเริ่มพักผ่อนแล้วเริ่มทำงานแล้ว แล้วก็อันที่สามก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ ก็คือเป็นอารมณ์ที่เย็นๆ มันก็เลยเป็นความหมายในตัวมันอยู่แล้วว่าผลิตของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย จะให้ผู้ใช้เนี่ย ได้มีวิถีชีวิตที่ผ่อนคลายบ้าง แต่ในขณะที่ผ่อนคลายก็มีความ มีฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็มีเรื่องราวแอบแฝงอยู่ในงานนะ